เจอแล้วครับเจอแล้วครับหนึ่งตัวเจอแล้วครับหนึ่งตัว ได้แล้ว ใกล้จะได้ผลผลิตแล้วนะครับ แม่กับป้านะครับ ตอนนี้มาหาหอยนะครับ คืออุปกรณ์หาหอยก็คือหวิงนะครับ ครับเจอแล้วครับหนึ่งตัวเจอแล้วครับหนึ่งตัว หนึ่งตัว ได้แล้ว เก็บครับเก็บ เนี่ยฮะ สิ่งที่เราตามหานะครับก็คือหอยตัวนี้นะครับ ส่วนเนี่ยครับ ตัวนี้คือไข่ของหอยที่เราตามหานะครับ หอยเชอรี่นะครับ ที่เป็นสีชมพูชมพูนี่นะครับ ลูกเล็กนะครับ
ตอนนี้แม่ก็เดิน ลงไปนาข้าวนะครับ ไปหาหอยดูน้ำนะครับระดับน้ำที่หา น้ำน้ำ ก็จะไปหาฝั่งนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ระดับน้ำเพิ่มขึ้นนะครับแม่บอก แม่เคยมาหาแถวๆนี้ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะนะครับ เจอไข่ครับเจอไข่
ไม่รู้จะมีตัวไหม เจอแล้วครับเจอตัวแล้ว นี่ไข่นะครับไข่ไข่ไข่ ดูไข่ นี่คือไข่หอยนะครับ ตัวมาอยู่นี่ ได้แล้วนี่ครับ หอย เชอรี่ นะครับ เอาไปใส่ตำมะละกอนะครับเอาไปฝาก คุณครูนะครับ ที่โรงเรียน
เจอไข่แล้วครับ เจอไข่ นี่นะครับไข่หอยเชอรี่สีชมพูสวยงามมาก แต่เราไม่เจอหอย หอยเชอรี่เราต้องหาก่อนครับ ต้นไม้อาจจะยังไปไม่ไกลนะครับ ไม่เจอครับ ไข่ตรงนี้ไม่เจอ มีไข่ จอตัวหอย
하지 못한 이별이라 그랬었나 봐. 수요일 밤이
เราอาจจะตื่นสายก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติก็คือเราจะเจอหอยพร้อมกับตัวไข่เลยนะครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게 yeah. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah. 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 나나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah,
นี่คือหอยเชอรี่ที่เราเก็บได้วันนี้นะ ครับ
I can control.
ได้ประมาณครึ่งถุงนะครับ
Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby.
เสร็จจากการหาหอยเชอรี่นะครับ เราก็มาดูสวนผลไม้ต่อนะครับ
난 좀 더 빨리 널
มาดูสภาพของ
잊어야 만 해.
ต้นไม้นะครับว่ามันโตขึ้นมากแค่ไหนแล้วนะครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나.
นี่คือสวนของพี่สาวนะครับ
말 없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않 게
ถึงฤดูฝนนะครับ ก็มียอด
기억 나지 않게. I sound really fine. 다 잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Sound really fine.
สวนฝั่งทางนี้นะครับ ก็อายุ
I can control.
ประมาณหนึ่งปีครับ จำไม่ได้แล้วครับว่าปลูกตั้งแต่วันไหนครับ
I miss you, baby.
ฝั่งนั้นก็คือ เป็นของพี่สาวนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสวนของผมเองนะครับ
너 무 어려워. 항상 이별은 쉽 지 않아.
นี่คือต้นแก้วมังกร สีแดงนะครับ ข้างในจะมีสีแดงนะครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나.
นี่คือต้นแก้วมังกรลูกสีแดงนะครับ เนื้อด้านในก็จะมีสีแดงเหมือนกันนะครับ
우리 헤어졌던 수요일 밤이
ดูครับ
기억나 지 않게 기억나지 않게 yeah.
สวยงาม
Hey, hey, yeah, yeah.
ปลูกทุกอย่างครับที่กินได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูสวนข้างๆนะครับ เขาปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็ไปสั่งจองฝรั่งไว้ด้วยนะครับ ไปกันเลยครับ นี่คือสวนทุเรียนนะครับที่เรามาสั่ง จองฝรั่งไว้นะครับ ต้นโตแล้วนะครับ นี่คือฝรั่งที่เรามาจองไว้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมาเอา เดี๋ยวไปเดินดูข้างในนะครับ สวนของเราเองก็มีฝรั่งอยู่สองต้นนะครับ แต่เราไม่ได้ห่อนะครับ ไม่มีเวลาห่อ ไม่ได้อยู่สวนตลอดเวลานะครับ ก็เลยต้องมา สั่งจองไว้ก่อนนะครับ เขาไม่จำเป็นต้องออกไปขายด้านนอกเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือมีคนมาสั่งจองไว้ตลอดเลยนะครับ มีคนมาเอาถึงสวนนะครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนส้มโอนะครับ ตรงนี้คือสวนมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็สวนผักสวนผลไม้นะครับ อาจจะดูรกๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า เจ้าของสวนนี่ดูแลคนเดียวนะครับ
ต้นทุเรียน
มาปลูกมาเอ้ยเอาไว้ทำไมดำๆมา
นี่คือเจ้าของสวนนะครับ เจ้าของสวนทุเรียน ต้นทุเรียนทั้งหมดตอนนี้มีกี่ต้นครับ
ตอนนี้เหลือประมาณร้อย เล็กๆไม่นับก็ประมาณร้อยห้าสิบ
อืม ประมาณร้อยห้าสิบนะครับ ตอนนี้ร้อยห้าสิบคือต้นโตทั้งหมดแล้วนะครับ
อ่าต้นโตใหญ่ๆเลย
อายุ อายุของทุเรียนนี่อายุกี่ปีครับ
สามปี มีนาเมษาพฤษภา กรกฎา สามปีสี่เดือน
ตอนนี้สามปีสี่เดือนแล้วนะครับ
สี่เดือนนี้เดือนสี่ยังไม่เต็ม <laughs> มีนาเมษาพฤษภามิถุนา
ตอนนี้มัน
สามเดือนเต็มๆอ่ะ
มีต้นที่มีดอกหรือยังครับ
มันยังไม่มีเลย
ยังไม่มีนะครับ
อ่า มันจะเป็นดอกอะไรแต่เราจะฉีดยาบังคับมัน ฉีดยามันออกใบอ่อนเนี่ยมันมันจะไม่ออกใบ ดอก เนี่ยพวกนี้ถ้า ถ้าเราไม่ฉีดยาบังคับมันจะเป็นดอกหมดเลยนี่ เนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยที่อยู่ใต้ใต้กิ่งเนี่ยมันจะเป็นดอกหมดเลยเนี่ย เนี่ย
ครับ
นี่พวกนี้มันจะเป็นดอกเนี่ย
ก็คือตอนนี้เราก็
อันนี้คือเร่งให้มันออกยอดตัวนี้อ่ะ เนี่ย
อืม
ถ้ามันไม่ออกตัวนี้นะมันจะไปออกดอกนู่นหมด
ครับ ก็คือเร่งบำรุงต้นก่อนตอนนี้
อ่าบำรุงต้นไปก่อน
ครับ
ยาที่ร้านแล้วบอกให้ไปซื้อ
คิดว่านี่จะ เอาลูกตอนไหนครับนี่ จะไว้ลูกไว้ดอกตอนไหน
ตอนนู้นละปีปีสี่ปีห้าแล้วแหละปีสี่เริ่มไว้แต่นิดหน่อย
อืม ใกล้จะได้ผลผลิตแล้วนะครับ
ว่ากับเกษตรมาเมื่อนั้นว่า ให้เอาไว้ปีสี่ให้ไว้ต้นละสามลูกอย่าให้เกินสามลูกเพราะว่า
อันนี้เด้ออย่าลืมบอกหน้าแล้วซื้อยา
อันแรกซื้อวันนั้นผมก็เข้าไป มันบอกมี มันมีสีเหลืองเนี่ยว่ะ ห่อเล็กกันนะ
สวนของเราก็มาปรึกษาเจ้าของสวนฝั่งนี้นะครับ
มีแต่ห่อใหญ่
ว่าจะต้องดูแลยังไงต้องใส่ปุ๋ยอะไร ใส่ ยาบำรุงตัวไหนนะครับ ถ้าเป็นโรค แบบนี้นะครับ ต้องใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ เพราะว่าเจ้าของสวนนะครับ เคยไปทำงานอยู่สวนทุเรียนนะครับ อยู่ภาคใต้นะครับ เขาก็เลยกลับมาอยู่บ้านมา ทำสวนเป็นของตัวเองนะครับ ใน ระยะห่างของต้นทุเรียนนะครับ เขาก็ไม่ทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ก็ปลูกต้นข่าไว้นะครับ ปลูก ฝรั่งไว้ละมุดนะครับ เยอะแยะนะครับ
เยอะแล้วฉีดปลาเข้าไปถัง